โอ้ น้องลา เอ้ย คือมางามแท้น้อง ผู้สาว ชอบแบบนี้จะเอาแบบคนนี้ไอ้เต้าความรักจะสวยพุ่งขนาดนี้พอเจอน้องแล้วจะอุ่งอุ่งสักสามทีได้เออแรพี่พร้อมจะเปย์เลยคนดีได้เออแรพี่พร้อมจะเปย์ทุกอย่างเซรงเซรั่มหรือว่าจะเครื่องสำอางบอกมาเลยคนดีพี่พร้อมจะทำให้ทุกอย่างแค่น้องรับรักพี่พร้อมจะทำให้ทุกทาง yeah
เธอบอกมาว่าอยากได้อะไรไม่ว่าจะยากแค่ไหนพี่พร้อมจะเอาไปให้ ตัวเล็กตัวน้อยมันมีแค่เธอเท่านั้นก็เธอสวยพุ่งขนาดนี้จะห้ามใจยังไง
น้องน่ะสวยพุ่งพี่จึงมุ่งเป็นแฟนน้องจ๋าไม่มีจุดกันกลางระหว่างเราไม่มีอะไรบนความรักที่พี่ให้กับน้องนะจุดนี้ ไม่ต้องเก็บไว้ในใจ อีกเลย พี่บอยนะครับ
อืม
เพลงมา <laughs> เอาเพลงเดียวกันเหรอ
ใช่
เออ
record หน้าจอไว้ทุกอย่างทุกอย่างว่ะทุกคน โอ้โห ขนาดนี้200,000ไลค์คือแบบเบามาก
ให้เราสองคนหน่อยนะครับทุกคน ขอ1 ล้านไลค์นะทุกคนนะนะ นะ
โอ้โห เสียงได้ยินเสียงชัตเตอร์ไหมเมื่อกี้
ทำไมตอนผมอ้อนไม่เห็นมีใคร
5 4 3 2 1
ชอบแบบเนี้ย ก็จะเอาแบบเนี้ย
โอ้ เฮ้ย
สาวการ์นิเย่สวยพุ่งจ๋า พี่มิวอะ มาแล้วนะจ๊ะ
อ่ะเพลงมาแบดบอยผสมสายย่อ
อ๋อ
เฮ้ย
200,000หรือยัง